น้ำจิ้มค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Panudda by แม่บ้านฝรั่งเศสนะคะ วันนี้เราจะมาทำหมูกรอบนะคะ ข้าวหมูกรอบนะคะ สูตรที่สามีติดใจนะคะทำง่ายๆค่ะทำทานกันเองที่บ้านนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนหน้าตาน่ารับประทานไหมคะทำง่ายๆ10นาทีก็ได้ทานแล้วนะคะ หมูกรอบของเรานะ สูตรนี้ทำแค่10นาทีนะจ๊ะ นี่นะคะ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะ ได้อร่อยกันทั้งครอบครัวนะคะเพื่อน โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ หมูสามชั้นนะคะ เราล้างเสร็จก็จะเปียกแบบนี้ใช่ไหมคะเพื่อนเราก็ใช้กระดาษนะคะซับ ให้แห้งๆนะคะเพื่อน ใช้กระดาษซับแห้งๆค่ะ เมื่อเราซับน้ำแห้งแล้วนะคะ เราจะหั่น เป็นชิ้นตามชอบนะคะเพื่อนตามขนาดที่เราจะตัดนะคะ เป็นเส้นๆ เดี๋ยววันนี้เราจะทำเยอะหน่อยแล้วเราก็จะเอาใส่ช่องแข็งไว้นะคะ หั่นเป็นเส้นๆแบบนี้ไว้ค่ะ เดี๋ยวเวลาเขาสุกแล้วนะ เวลา เป็นหมูกรอบแล้วอะค่ะ เราจะได้หั่นได้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เวลาเรามันกรอบแล้วเราจะได้หั่นง่ายๆเนาะ ก็อีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็จะ ไว้แบบนี้ก่อนนะ เราก็จะเอาภาชนะแบบนี้นะคะ ที่เป็นแบบใส่ไมโครเวฟได้ ใส่ลงเลยค่ะ แล้วเราก็จะซีลด้วยพลาสติกนะคะ ปิดแรปพลาสติกไว้เลยค่ะนะ แล้วก็จะไปใส่ไมโครเวฟประมาณ 12 นาทีนะคะ แล้วแต่ขนาดของหมูนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ แล้วก็เจาะแบบนี้ค่ะ เจาะให้อากาศ รอดได้หน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปใส่ไมโครเวฟของเราวันนี้ชิ้นใหญ่ เราจะไปใส่ 12 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันค่ะ น้ำจิ้มกันเลยค่ะ มีน้ำสะอาดนะคะ ผงพะโล้ 1 ช้อนชาค่ะ เราจะผสมส่วนผสมทั้งหมดลงไปก่อนเลยนะคะ พริกไทยค่ะ จะเป็นพริกไทยขาวหรือพริกไทยดำก็ได้นะคะ ปลายช้อนชานะคะ หรือใส่ตามชอบก็ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นกระเทียมนะคะ ที่บ้านเราใช้เป็นกระเทียมผงนะคะ กระเทียมผงก็สามารถใส่ตามชอบได้เลย เราจะใส่ประมาณ1ช้อนชานะคะเพื่อน แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ สัก1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ สีขาวหรือสีแดงก็ได้นะคะ น้ำตาลทรายนะ ใส่ตามชอบได้เลย ของเราก็จะใส่สัก2ช้อนโต๊ะ เพราะว่าออกหวานนิดนึงเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปตั้งไฟกันค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ เพื่อนคนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ เดือดแล้วก็เติมเกลือลงไปนิดหน่อยนะคะเพื่อน จากนั้นก็แป้งข้าวโพดค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ ข้นขึ้นมาแล้วค่อยปิดไฟนะคะ น้ำจิ้มราดข้าวหมูกรอบเสร็จแล้วค่ะ ไข่ต้มก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปปอกกันนะคะ 8 นาทีจ้า หมู3ชั้นที่เราใส่ไมโครเวฟไว้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ 12 นาทีหรือ 8 นาที ตามขนาดที่เราบอกนะคะ ใครใช้ขนาดหมูใหญ่ก็ หมูหลายกิโลหน่อยก็เพิ่มปริมาณไปนะคะ เพิ่มเวลาไปนะคะ ระวังนะคะ ร้อนหน่อยนะคะ เอาออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เราก็จะ เทน้ำออกนะคะเพื่อน เราไม่เอาน้ำนะ เราจะเทน้ำเขาออก เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ จิ้มหนังตรงนี้นะคะ หนังเขาจะจิ้มง่ายขึ้นนะคะ เพื่อนเขาสุกแล้วเขาก็จะจิ้มง่ายขึ้น เราก็ จิ้มให้ทั่วๆหน่อยนึงนะคะ เป็นที่ระบายอากาศนะคะ เสร็จแล้วก็ ราดด้วยน้ำส้มสายชูเลยค่ะ ราดไปเลย นะคะ ไม่ต้องกลัวเขาเปรี้ยว เพราะว่าเวลาเขาสุกแล้วเขาก็จะ คลายออกไปเองนะคะ รสชาติความเปรี้ยวนะคะ จากนั้นก็ใช้เกลือค่ะ เกลือโรยเลย เรียบร้อยนะคะ ด้านล่างนะคะ เราก็จะโรยเกลือนิดนึงนะคะ เพื่อนเพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ เพิ่มรสชาตินิดนึง อย่าใส่เยอะเกิน เดี๋ยวจะเค็มเกินไปนะคะ เราจะทำแค่นี้นะ เราจะไม่เน้นอะไรมากนะคะ รสชาติของ ตัวหมูกรอบนะคะ เพื่อนเราจะใส่แค่นี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปทอดกันเลยค่ะนะ เราจะขูดน้ำออกนะคะ เราจะไม่เน้นให้น้ำเขาแฉะนะคะเพื่อน นะคะเสร็จแล้วเราไปทอดกันค่ะ เราจะใช้ไฟกลางค่อนแรงนะคะ ทอดฐานเพื่อนนะ ใส่ลงไปเลย เมื่อน้ำมันร้อนนะคะ จากนั้นก็ต้องรีบหาฝาปิดนะคะเพื่อน กันกระเด็นค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันค่ะ ระหว่างรอเราก็มาปอกไข่กันนะคะทุกคน วันนี้ทานแค่2คนไข่2ฟองพอค่ะ ไข่ก็จะร่อนปอกง่ายมากค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้เรามาผ่าไข่รอกันเลยนะคะ ได้เวลากลับหมูกรอบกันแล้วค่ะ มาเตรียมของที่เราจะไว้โรยหน้ากันเลยนะคะ มีผักชีค่ะ แตงกวาค่ะ น้ำจิ้มค่ะ น้ำราดนะคะ เข้มข้นหอมอร่อยมากค่ะสูตรนี้ เครื่องเคียงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอหมูกรอบกันค่ะ ตอนนี้หมูกรอบของเราก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน สวยหน้าตาน่ารับประทานมากเลยค่ะ ทอดแค่10นาทีนะคะ สะเด็ดน้ำมันก่อนปิดไฟก่อนเลยนะคะ หน้าตาน่ารับประทานไหมคะทุกคน นี่หมูกรอบ สูตรเร่งด่วนนะคะ นี่ค่ะ สวยหน้าตาน่ารับประทานไหมคะ ฟูๆนะคะ นี่ทานเพื่อนชิมกันชิมก่อน เห็นแล้วหิวอยากทาน กรอบอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวไปจัดใส่จานกันเลยเนาะ นี่ค่ะทุกคนข้าวหมูกรอบของเราเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ น้ำจิ้ม เข้มข้นอร่อยอร่อยหอมๆนะคะเพื่อน โอ้โห หน้าตาน่ารับประทานสุดๆค่ะ เดี๋ยวเราไปทานกันเลยนะคะทุกคน ได้เวลาทานกันแล้วค่ะ ก็มีเปิดแชมเปญนะคะเพื่อนนี่ก็ฉลองแต่งงานครบรอบแต่งงานย้อนหลังกันนะคะ เดี๋ยวให้สามีเปิด <laughs> ป้าโอเค
Hop.
นี่ค่ะข้าวหมูกรอบของเรา เรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยค่ะทุกคนนะ ป้าชอบกินหมูกรอบไหมชอบกินข้าวหมูกรอบไหม ครับ
ครับ
เนี่ย
ครับครับ Non, non, non.
เดี๋ยวตักให้สามีก่อนเลย
C'était couché?
อะ
On va attendre un petit peu. C'est comme ça.
มีตกใจนิดหน่อย ตักให้สามีก่อนเลย เดี๋ยวราดน้ำจิ้ม นี่ค่ะเพื่อนให้สามีก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวของเราทีหลังเนาะอ่ะ ป้า
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มีเมียไทยต้องพูดภาษาไทย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ชิง ซองเต
สองเต้
<laughs> ดื่มค่ะทุกคน
อืม
ชื่นใจ มาค่ะ มาทานกันเลย อันนี้ก็ของเรานะ เลยป๊า
ครับ
เพื่อน อร่อยมาก
นั่นเลย
ทำทานเอง ใส่หมูเยอะๆ น้ำจิ้มอร่อยมากค่ะ ทำง่ายๆ สูตรเนี้ย ทำให้สามีทานกันได้เลย คนในครอบครัว อร่อยแน่นอนนะคะเพื่อน ป้าอร่อยไหม
อร่อยมากครับ
สามีการันตีแล้วค่ะ อร่อยมาก
การันตี
โอเคนะคะทุกคน คลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆเลย สูตรหมูกรอบ ข้าวหมูกรอบนะคะ สูตรข้าวหมูกรอบนะคะ วันนี้ทำให้ดูไปแล้วก็ หมูกรอบนะคะ ใช้เวลาแค่ 10 นาที ถ้าไม่รวมกับทำในไมโครเวฟใช่ไหมคะ ก็ประมาณ 20 นาทีเสร็จ ได้รับประทานนะคะ ง่ายๆทำง่ายและอร่อยด้วยค่ะนะเพื่อน
อืม
เราไม่ต้องเสียเวลามากอยู่ต่างแดนนะสำหรับคนอยู่ต่างแดนหรืออยู่เมืองไทยอย่างเงี้ยแบบไม่อยากออกไปข้างนอกทำทานเองเลยค่ะ ง่ายๆ แล้วก็อร่อย คือ สูตรที่เราคิดทำเองก็คือแบบว่าทำทานเองในครอบครัวแล้วสามีติดใจเราก็อยากนำมาแบ่งปันกันนะคะ โอเคนะคะเพื่อนคลิปนี้นะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แม่บ้านฝรั่งเศส ทั้ง YouTube แล้วก็เพจให้เราด้วยนะ มี TikTok ด้วยนะ ใครอยากดูก็ใครอยากดู TikTok ของเราเป็นคลิปสั้นๆ สนุกๆ ก็ลองไปติดตามดูกันได้นะคะ โอเคนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ป้าสวัสดีครับยัง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย